สวัสดีครับ อยู่กะป้อมคนบ้านครับ วันนี้จะมาทำของดักหนูครับ แบบดีดครับ แบบยางดีดครับ ครับลวด ตัดลวดพอประมาณครับ ทำบ่วงก่อนครับทำบ่วง นี่ครับ อ๋อนี่ทำ ง่าย ครับ ทำบ่วงแต่ใช้ตะปูเป็นตะปูสีก็ได้ครับ นี่ครับ ทำเป็น บ่วงแบบนี้ก่อนครับ บ่วงหน่อยนะ นี่ครับ เอามาทางนั้นนี่ครับ นี่มาใส่นี่เลยครับ ใส่บ่วงครับ แต่งเอาพอประมาณครับ ประมาณ นี่ครับ ท่อน้ำครับสี่ขุน ครับ ใส่ไปเลย ปึ๊บ พันเลยครับ พันจะ3 รอบ 4 รอบก็ได้ครับ แค่ให้มันอยู่เฉยครับ ระบบก็เป็นแนวทางครับ มันจะดีกว่าที่ว่ายังมัดติดไม้เลยครับมัดติดไม้เลยมันขาดครับมันก็จะขาด ถ้าแบบนี้มันจะเป็นยางดีดเอามันจะดีกว่านะครับ นี่นิดนึงนี่ครับ จึ๊บ ก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ นี่ครับ วางไว้ ครับ ไม่ยาวครับประมาณ คืบ กว่าครับนี่ ไม่ได้วัดครับ พอตัดไม้มาก็ทำเลยเลยครับ นี่ครับ หนวดกุ้ง ใส่ครับ แล้วก็รูดเลยครับ อยากเอาไว้ตรงไหนก็เอาไว้ครับ ตรงนี้ ครับ ได้แล้ว ครับตัดที่นี่ ครับ เราตัดเติมออกครับ ไอ้ที่มัน เรียบร้อยครับ ครับแต่ผมมัดไว้แล้วนะครับนี่ แต่ผม ไอ้ยางแป๊บ ครับยางระวงใส่ยางระวงเอาเลยครับ ครับต่อ ครับ ต่อเป็น6 เซนนะครับ3ท่อนครับ6 เซน 2มันจะ เข่งไปนิดครับ ก็นี่ก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ นี่ครับ สอดไปเลยครับมัดเอาเลยครับง่าย นี่ครับ นี่ครับมัดแบบนี้เอาเลยครับง่ายดีครับ ไม่ต้องต่อลวดต่ออะไรใส่ยากครับ ลองดูครับ นี่ครับ ได้ครับนี่ ครับ ด้านหลังนี่ก็ขมวดใหม่ครับ ทูนมาเป็นครับปึ๊บให้เป็น เรามาสอดใส่บนนี่ครับ ก็ดึง ให้แน่นครับ ได้แล้วครับ อะไรจะดักก็มาเกาะนี่เลยครับ นี่ครับ ง่ายครับสั้นด้วยครับ พกพาง่ายครับ ถ้าจะเก็บก็ รูดไปนี่ครับ เกาะหัวนี่เลยครับ เรียบร้อยครับ ครับผมเตรียมไว้ที่จะ มัดอีก10กว่าคันครับนี่ ผมใช้ลวดนี่ใช้ลวดใหญ่เลยครับ ใช้ลวดเบอร์14เลยครับนี่ ใช้ลวดเบอร์14ครับ หาลวดเบอร์13ไม่มีครับเพราะว่าเขาหมดก่อนครับก็เลย เอาเบอร์14เลยครับ ชึบนี่ครับ ต่ออีกครับ เนี่ยเดี๋ยวมาได้ดูอีกสักคันครับ ชึบ
จ้าจ้าโอเคจ้าลูกชายแม่ จ้าจุ๊บจุ๊บ
ครับ ชึบ ครับ ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ครับ เวลาดักก็ ดักง่ายๆครับนี่ ดึงมาเกาะเลยครับ จึง นี่ครับ อยากได้บ่วงสูงบ่วงต่ำก็ ปรับระดับหน่วยใหญ่ได้หมดครับ นี่ครับ ง่ายครับดีด เก็บครับ สองคันแล้วครับ